สวัสดีค่ะพบกับช่อง MO MO Mod วันนี้เราจะมารีวิวน้ำเต้าหู้ เต้าหู้5รสชาตินะคะ มี น้ำเต้าหู้ อันแรกคือ เลสธรรมดา
อะไรอ่ะ
สีขาวก็เต้าหู้
ถั่วเหลือง
อันนี้เป็นงาดำ
อันนี้เป็นใบเตยไหม
อันที่สาม ไม่รู้ชาเขียว
ชาเขียว อันนี้ก็
อันนี้น่าจะเป็นเผือก อันนี้ก็จะเป็นโอวัลติน โอเคเรามากินเมนูไหนก่อน
ดีเลย
เรากินธรรมดาก่อนนี่เรามีของทานเล่นด้วย อันนี้คือที่ร้านมดขายนะคะ
ถ้าอยากซื้อก็แวะมาแถวแถว
ตอนนี้ที่ทวีกิจบุรีรัมย์เบอร์โทร อาจจะกลับได้นิดนึงนะคะทุกคน ทำเองด้วยนะอันนี้เกือบลำบาก เอาทำไมเทฉันที่เดิม เราจะมาชิมน้ำเต้าหู้ อันนี้ซื้ออยู่แถวไหน ในเมือง
ใกล้ตลาดหนองป่า
อันนี้หวาน
ใกล้ตลาด
เขาเรียกว่าอะไร หวานละมุน มีเขาเรียกไง มันจะถูก
ก็เหมือนเคยกิน
แต่เนี่ยเคยซื้อร้านหนึ่งนะมันจะไม่รสชาติมันจะแบบ จืดอะนอกร้านนั้นอะ มันจืดมันไม่มีกลิ่นของความ
จืดจืดจืด
ถูก
อร่อยมากอันนี้อร่อยสุด
อันที่สอง งาดำ อันนี้ถือว่าอร่อยนะจริงๆโอเค เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ชอบกินตั้งแต่เด็ก อันนี้คือรสชาติที่นี่ตั้งแต่เกิดมานี่ยังไม่เคยกินเพราะว่านี่รู้สึกว่าไม่ชอบ ชอบกินแบบธรรมดา แล้วมันก็ราคาถูกกว่าเมนูอื่นด้วยใช่ไหม
ซื้อมากี่บาท
คือราคาเท่ากันเราไม่ได้เป็นคนซื้อนะคะคือราคาเท่ากัน
ไม่รู้
เอ้า
ไม่ดูราคาเลยสั่ง
ก็ข้อมูลก็ไม่มีนะคะ
ก็10 บาท
ไอ้นั่นมันจะ7 บาทธรรมดา เราซื้อไปกิน รสชาติเหมือนกันแต่มันมีกลิ่นงาดำขึ้น แต่ความหวานเนี่ย
นิดเดียวงาดำนิดเดียว
มันเหมือนขมๆมันเหมือนงาดำไม่ไหม้กลิ่นไม่ไหม้
อันนี้หวานหวานแบบหวานอร่อยอันนี้มันแบบ หวานจืดๆอันนี้ไม่จืด ไม่รู้ว่าอันนี้มัน
มันเหมือนกลิ่นไหม้ เหมือนไม่ไหม้ ถ้าให้เทียบกับตัวนั้นอันนั้น10 เต็ม 10อันเนี้ย สำหรับนะให้5 ให้5
อ่ะลองรสต่อไปก่อนแล้วก็พูดเยอะอันนี้รสชาเขียว
ชาเขียวหรือใบเตยก็ไม่รู้อะ
รถมอเตอร์ไซค์
ต้องลองเอา
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ลง
สีเขียวแล้วชาเขียว ไม่เคยเขียวจำไม่ได้ เป็นอย่างอื่น
คนซื้อไม่ได้
ไม่ได้รู้อะไรเลยนะคะ
ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะคะ
จำไม่ได้ว่าชาเขียวหรือใบเตย
ทดสอบ
อืม
อร่อย
หอม
ใบเตยหรือว่าชาเขียว
ชาเขียว
ลดน้ำหนัก ที่ไม่ลดน้ำหนัก
ใช่ไหม
ที่กลิ่นเต้าหู้
ยังไม่มีรสชาติไหน
ชาเขียวกลิ่นมันขึ้นอยู่นะ
ขึ้นแต่กลิ่นตัวนี้มัน ไม่รสชาติมันจาง
อันนี้เราจะ
อันนี้มันจางหวานไม่มีเลย จืดๆมีแค่กลิ่นชาเขียวขึ้นมานิดหน่อย
อัน
จางๆ
เออใส่งาดำยังแบบหวานนิดนึง
งาดำมันมีมันค่อย
ได้พอ พอ หวาน
งาดำมันหวานแล้วมีกลิ่นของงาดำค่อนข้างแรง มันเหมือนไม่ไหม้อะ <laughs> ชอบเหมือนว่าชอบคำนี้แบบไม่ไหม้แต่ชาเขียวอ่ะ
ไม่
มันจาง มันจาง
แค่สีมันก็รู้แล้ว
จืดกว่าน้ำแต่มีคือเหมือนน้ำเปล่าที่มี
นะ
ของเต้าหู้อะจืดอะทุกคนถ้ากินน้ำเต้าหู้ที่แบบไม่ใส่น้ำเชื่อมหรือใส่อะไรที่เขาใส่มารสชาตินั้นเลยแค่มีกลิ่นของชาเขียว แค่นั้นต่อไปรสเผือก
ไม่ใช่เปลือกไหมเออ
แล้วสีม่วงมันอะไรอ่ะ
มันพวก
ไม่น่าจะใส่ไปได้ เผือกอะไรอ่ะเผือกปกติมันสีอะไรอ่ะ
เผือก อันนี้แหละเผือก
เผือกหอม
อันนี้แหละเผือก ก็เผือก
ชาเขียวเมื่อกี้ให้4
อันนี้หวานขึ้น
อันนี้ดีขึ้นให้7
อืมเผือก
หวานมีกลิ่นเผือกจางๆไม่ แรงเท่าไหร่ โอเคเรามาเริ่มแม่สุดท้ายกันเริ่มอิ่มแล้วอะ โอวัลติน
โอ้วันตินมา
เขย่าเลย
เผือกอุ้ยกอง
ไม่เขย่าด้วย เอาคนละถุงนะคะ
กินเยอะแล้ววันนี้ อ่าทำไมของหนูมันน้อยจัง
เอาไป
อุ้ยกินโอวัลติน
ก็บอกว่าโอวัลติน
อืม
อันนี้หวานนะอันนี้ให้8
หวานแบบไม่อร่อย
ให้8เพราะว่ามันคือ รู้ว่าเป็นโอวัลตินอะแต่ไม่รู้ว่า สีโอวัลตินอะแต่รสชาติมันไม่ใช่โอวัลติน
อืม
เป็นรสชาติที่แปลก พอมันรวมกันแล้วมันรสชาติแบบว่า
กินอันนี้ดีสุด
เฮ้ยไม่ได้บอกว่าเฮ้ย เต้าหู้มันไม่อร่อยนะน้ำเต้าหู้อันเนี้ยมันไม่ใช่มันคือได้เขาเรียกไงมันแล้วแต่ลิ้นคนแล้วแต่ปากคนแต่ด้วยความที่เนี่ยไม่กินน้ำเต้าหู้ รสอะไรเลยนอกจาก original แล้วพอมาลองปุ๊บมันก็อร่อยในแบบของมันอะแต่ ขนาดน้ำชงอะพูดเลยน้ำชงมดก็ไม่กินนะพวกเผือก หรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยกิน ส่วนมากจะกินพวกกาแฟหรือไม่ก็ชานมซะส่วนใหญ่ มันคือยังไงมันแล้วแต่รสชาติที่เรากินอะ คือมันแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องโมโมมดนะคะ อาจจะดีหรือไม่ดีก็ติได้เตือนได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ บ๊ายบาย